สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะ วันนี้หาสิพามท่านผู้ชมมาดูเอ หมากซำซาค่ะ มาเก็บหมากซำซาให้งัวค่ะงัวเพิ่นมักกินมันหวานค่ะ นะคะ เนาะเพิ่นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะหมากเพิ่นเป็นอย่างนี้ นะคะ ผู้เฒ่าพามาเก็บค่ะ มาเก็บอยู่เอนา บ่าวไทโซ่ค่ะ นี่นะคะเกลื่อนเลยค่ะนี่ นี่นะคะ มันเป็นหมากแบบนี้ค่ะ จะเก็บไปให้น้องวัวค่ะนี่เก็บให้น้องวัว เป็นหมากดำๆไปนะหวานค่ะเวลาน้องวัวคนชอบค่ะงัว ไม่ได้ให้หลายนะคะให้มือละคุน้อย
มือละโล
มาเก็บเอาอยู่นาบ่าวไทโซ่ค่ะ เพื่อนใจดีเพื่อนก็เลยให้มาเก็บ นี่นะคะผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากำลังทำอะไรเอ่ย
มาคำสา
หันหน้ามาหน่อยโอ้ผู้เฒ่าแต่งตัวหล่อได้มั้ยนี่ท่านผู้ชม <laughs> เปิดแมปหน่อย <laughs> แต่งตัวหล่อเด้อมันนี่เพิ่นเอไป
มาเที่ยวไกล
มาเที่ยวเอบ้านบ่าวไทโซ่มาเที่ยวเอหาเอเยี่ยมเอบ้านเอ ช่องเอในโพธิ
ยูทูบ Channel อยู่ใน
อืม
โพธิ
มาเที่ยวเอ หาเอช่อง
ช่องดังยูทูบ
ช่อง ยูทูบ เอช่อง ยูทูบ ดัง ของโพธิของอำเภอกุสุมานบ่าวไทโซ่กับนายโพธิ เพิ่นก็เลยพาไปเก็บไอ้ดอกกระจงดอกกระเจียวน้ำเพิ่น ไปขุดเบ้า
เที่ยว
ไปขุดบงขุดเบ้าน้ำเพิ่น
ออกมา หา หรืออยากได้
<laughs> นะคะผู้เฒ่า
เป็นสูตรโบราณพ่อแม่
อืม
พาให้วัวให้ควายกิน กินหลายก็บ่ได้
อืม
ยาไปจอยโอ้ยไม่น่าเลยจุดไฟยาเลยมึง
<laughs> นี่นะคะเพื่อนชายค่ะ
ตอนนี้ถอยรถโจ้อยู่เลยเจอทำไม
เป็นผู้ชายเอเป็นเอพี่ชายของบ่าวไทโซ่ค่ะเพื่อนชายจริงๆของเอช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะนี่ <laughs> เพื่อนเอคนเข้าขึ้นรถแล้วเพื่อนยานฝนตก ฮะ กระโดเพื่อน
ตอนนี้เลย
เออตะสมอไปดะตะปลุอันเพื่อนเอ้ย ตะสมอ เจ้าผักใบเดี๋ยวไปกระนำเมีย เพื่อนขยันนะคะนี่ พี่ชายบ่าวไทโซ่ค่ะ
ทำแต่งานแต่งานกลางคืนทำบ่ได้
พี่ นะคะ ตามมาชมหน่อยค่ะผู้เฒ่าชูให้ดูหน่อยดูดูดู นี่นะคะจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ ฝากกดติดตามอีก ช่องแม่เพรียวด้วยค่ะผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะขอบคุณค่ะ